สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ จะพามาทำอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำน้ำตกหมูค่ะนะคะหมูวันนี้เป็นหมูสามชั้นค่ะพี่น้องนะคะอ้วนแล้วบ่พอค่ะ เพิ่มเข้าไปอีกค่ะพี่น้องนะคะ แต่เรามาดูวิธีทำค่ะทำยังไงให้น้ำมันออกเยอะๆแล้วเฮาก็จะได้กินแบบว่าบ่ต้องกังวลในความอ้วนของเฮานะคะ พี่น้องส่วนผักนี่ค่ะ จะมาซอยใส่น้ำตกนะคะ ก็จะเป็นต้นหอมค่ะ ผักชีฝรั่งใบมะกรูดแล้วก็หอมแขกนะคะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นค่ะ พี่น้องนะคะ เราเอาสามชั้นนี่ค่ะมานาบกับกระทะเลยค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะเฮาก็เอาหมูสามชั้นนี่นะคะ พี่น้องนะคะมานาบกับกระทะให้เหลืองสวยเหลืองสุกกินได้เลยเด้อพี่น้องเพราะว่าสูตรนี้ของเย้านี่สิบ่ไปร่วนใส่ในหม้ออีกละค่ะนะคะ จะจีหมูสามชั้นนี่แหละค่ะให้น้ำมันออก จีไปเรื่อยๆค่ะนะคะเฮ็ดสูตรนี้เมนูนี้ค่ะ พี่น้องต้องใจเย็นหน่อยนึงค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดจังซี่นะคะ พี่น้องสามชั้นมีแต่มันนะคะ ถ้าใครไม่กลัวอ้วนนะคะ หรือมักมันๆก็บ่มีปัญหาต้มเอาก็ได้ค่ะนะคะต้มเอาแล้วก็ค่อยมาหั่นเฮ็ดลาบเฮ็ดน้ำตกนะคะ แต่ของเย้านี่ต้องการให้น้ำมันออกนะคะ ก็เลยจะเอามานาบแบบนี้ค่ะนะคะ ให้สุกเลยล่ะค่ะนะคะนี่ค่ะไฟกลางๆด้วยจ้ะหมูสามชั้นนี้ต้องนาบใส่กระทะอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าเอาไปย่างค่ะ ย่างแบบว่าย่างเตาถ่านนะคะ พี่น้องน้ำมันมันตกนะคะ ไฟก็บึ้มบึ้มขึ้นมาเสร็จนะคะ พี่น้องก็เลยบ่ค่อยแนะนำนะคะเฮ็ดแบบนี้สะดวกค่ะ น้ำมันก็อยู่ในกระทะ แล้วก็มันก็เหลืองสวยเหมือนข้าวย่างไฟเตาถ่านนะคะ แต่พี่น้องแต่ว่าบ่มีความหอมแบบกลิ่นควันไฟนะคะ อันนี้จะเสียอยู่อย่างเดียวค่ะ พี่น้องนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องจนเหลืองสวยได้ที่ค่ะเดี๋ยวจะพามาดูอีกรอบนึงค่ะค่ะพี่น้องหลังจากเจ้าย่างแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้หมูสามชั้นที่แห้งแล้วก็กรอบนิดๆค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อเอามาเฮ็ดน้ำตกนะคะเป็นอย่างคือต้องเฮ็ดจนแบบว่าแห้งกรอบจังซี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าหนึ่งให้น้ำมันมันออกนะคะ พี่น้องเบิ่งค่ะนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันออกหลายแห้งค่ะ พี่น้องนะคะ เพื่อให้น้ำมันมันออกเราสิบ่ต้องอ้วนหลายปานนั้นนะคะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาทำการซอยหั่นเลยค่ะ พี่น้องหั่นบางๆนะคะนี่ค่ะห่อนยังห่อนอยู่เลยพี่น้องนะคะเดี๋ยวจะหั่นให้เบิ่งแบบจะข้าวหนึ่งค่ะนะคะ หั่นเล็กๆบางๆอย่างนี้ค่ะ เพื่อสะดวกในการกินนะคะสำหรับผู้ที่มีผู้เฒ่าอยู่นำนะคะ คือของเหย้าเลยค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยจะหั่นชิ้นเล็กหน่อยนะคะ ผู้ใดฟันดีๆค่ะนะคะ หั่นมันชิ้นใหญ่ๆๆๆไปโลดค่ะพี่น้องนะคะ แต่เฮากินข้าวกันหลายคนค่ะนะคะ คนเฒ่าก็มีคนฟันบ่ดีก็มีสินะคะ พี่น้องนะคะ ก็เลยจะเอาเล็กๆบางๆนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเย้ารอให้มันหายร้อนจะคราวหนึ่งค่ะนะคะ เดี๋ยวเย้าจะหั่นแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะพามาเฮ็ดน้ำตกต่อค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเจ้าหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนเนื้ออยู่นิดนึงค่ะ พี่น้องเนื้อก็คือจากหมูสามชั้นนี่แหละค่ะนะคะจะแบ่งออกมา ย่างต่างหากค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะยายก็จะใส่พริกป่นลงไปค่ะ พี่น้องนะคะพริกป่นนี่มันเผ็ดเดี๋ยวสบ่ใส่หลายเด้อพี่น้องก็ก็คือบอกค่ะ พี่น้องนะคะ เรากินข้าวกันหลายคนนะคะ คนบ่กินเผ็ดคนบ่กินเค็มนะคะ พี่น้องนี่กับข้าวจานเดียวกันนี่ค่ะ พี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิถูกปากทุกคน คนเฮ็ดนี่ก็ปวดหัวคือกันค่ะนะคะยายก็เลยเดินทางสายกลางค่ะนะคะเฮ็ดบ่ต้องเผ็ดบ่ต้องเค็มแต่ยายสิกินเผ็ดกินเค็มยายก็สิมาเติมเอาต่างหากข้างหลังนะคะ พี่น้องก็เลยใส่บักพริกแค่นี้ก่อนค่ะนะคะ จากนั้นบีบมะนาวค่ะนะคะบีบมะนาวลงไปให้ออกเปรี้ยวหน่อยนะคะ ผู้ใดอยากให้มีน้ำนะคะ พี่น้องเติมน้ำต้มสุกลงไปให้มันคลุกคลิกนะคะ อันนี้ก็คือข้าวคั่วใส่ลงไปค่ะหลายเติบแน่นะคะ ขาดไม่ได้ก็คือน้องชูค่ะ ก็คือเฮ็ดลาบทั่วไปนี่แหละค่ะ พี่น้องนะคะนี่ค่ะใส่หลายแน่เพราะว่าเพิ่นมักนะคะ จากนั้นค่ะก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะนะคะ หมูที่เราย่างเนี่ยจะไม่มีความเค็มเลยค่ะ พี่น้องเพราะว่ายังบ่ได้หมักอีหยังนะคะเราย่างก็สั่นเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปนำแน่หอมพี่น้อง เข้าท่าอยู่เลยค่ะนะคะย่างให้น้ำมันตกแบบคือเหย้าเฮ็ดนี่เลยค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่อยมาปรุงรสนะคะเฮ็ดใหม่ๆจะมีความหอมความกรอบนะคะอย่าบ่ได้เอาไปต้มไปคั่วอีกนะคะ พี่น้องได้ชิมได้อืมโอเค คือจริงอยากเติมเปรี้ยวนะคะ ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่เดี๋ยวจะใส่มะนาวอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนให้มีรสเปรี้ยวจักนิดนึงค่ะ แล้วเติมเค็มอีกนิดนึงนะคะ เติมน้ำต้มซุปในจักหน่อยนึงค่ะเพื่อปลาแล้วจับข้าวเหนียวนะคะ มีคลุกคลิกในนิดนึงพอค่ะ น้ำนี่คือน้ำที่เราต้มชงกาแฟเลยค่ะ พี่น้องบ่ได้เอาน้ำดิบๆในขวดใส่นะคะ เอาละสำคัญเลยค่ะ เครื่องใส่ลาบนะคะ ใส่ลงไปเลยพี่น้องจ๋าเมนูนี้นะคะ ผู้ใดฟันดีๆนะคะบ่ต้อง ผู้ใดฟันบ่ดีบ่ต้องย่างย่างโดนคือย่างนะคะ พี่น้องเพราะว่าส่วนที่เป็นเปลือกมันจะแข็งในนิดๆนะคะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าเอ่อเอาพออุยหุยเอาพอแบบว่าเหลืองหน่อยๆนะคะกำลังนุ่มแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็แซ่บคือกันค่ะนะคะ แต่ว่าบางคนฟันบ่ดีสิว่ามันแข็งนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราชิมอีกรอบนึงค่ะนะคะ ชิ้นนี้ใหญ่เลยค่ะ อืมโอเคเลยค่ะ แซ่บหอมข้าวคั่วหัวหอม เป็นเมนูที่แนะนำค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้องนะคะ ส่วนที่เป็นหนังมันจะมีความเหนียวความหนึบแน่หน่อยนึงนะคะ ผู้ใดที่บ่กิน เอ่อเคี้ยวบ่ได้นะคะ เอาไปต้มก็ได้นะคะ พี่น้อง หรือว่าจะไปใส่หม้อรวนให้มันร้อนจักหน่อยนึงก็ได้นะคะ มีหลายวิธีนะคะที่จะเฮ็ดมันนุ่มนะคะ แต่สำหรับเหย้าแบบนี้โอเคแล้วค่ะ กินกับข้าวเหนียวกินกับผักแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเหย้าไปจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ น้ำตกหมูสามชั้นง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ ค่ะพี่น้องเมนูวันนี้ค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำค่ะ พี่น้องน้ำตกหมูสามชั้นนะคะสำหรับคนย่านอ้วนคือเหย้านะคะ พี่น้องเอาไปย่างให้เกรียมแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องให้น้ำมันออกหลายๆค่ะนะคะ หลังจากนั้นเอามาหั่นบางๆค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าเมื่อเฮาย่างไปแล้วส่วนหนังของหมูสามชั้นนะคะ มันจะเหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นหั่นซี่บางๆแน่นิดนึงค่ะเพื่อให้คนที่เพิ่นฟันบ่ดีกินนำได้นะคะ จากนั้นใส่ข้าวคั่วหัวหอมปรุงรสขึ้นลาบน้ำตกทั่วไปค่ะพี่น้องนะคะ แต่ความแซ่บความเด็ดอยู่ที่หมูสามชั้นจะมีกลิ่นหอมของที่เฮาย่างน้ำมันออกนะคะ พี่น้องนะคะ หรือผู้ใดว่ามันเหนียวมันแข็งนะคะ หลังจากย่างแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะ เอาใส่หม้อใส่น้ำนิดนึง เอาไปคนนะคะ ไปตั้งเตาคนจักนิดนึงค่ะ พี่น้องให้มันสุกอีกนะคะ ให้มันเปื่อยอีกกว่านั้นค่ะ พี่น้องค่อยมาปรุงลาบน้ำตกก็ได้นะคะ แต่ของเหย้านี่คือย่างแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอามาหั่นปรุงเลยค่ะแซ่บค่ะ พี่น้องนะคะ แต่จะไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าคนบ่กินเผ็ดก็มีนะคะ พี่น้องเหย้าก็เลยเอาแบบธรรมดานะคะกำลังพอดีกินเฮามักเผ็ดเฮากินบักพริกโดดลงไปได้ค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะ พี่น้องส่วนผักก็มีแต่บักแตงกวานะคะ พี่น้องอย่างอื่นบ่มีเลยค่ะนะคะ ของเบิดตู้เย็นค่ะนะคะ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าน้ำตกหมูสามชั้นจ้า